รีวิวเครื่องเล่น CD เทป วิทยุ Line in นะครับ ตัวนี้เต็มระบบนะครับ ครบจบในเครื่องเดียวนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ เป็น Sony นะครับ ตัวนี้โมเดล CFD S สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ เทป CD CD เอ็ม พี สาม ด้วยนะครับ รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ด้านหลังจะเป็นช่องใส่ถ่าน ถ่านเบอร์ C นะครับ ไม่ได้ล้างให้นะฮะ ถ่านเบอร์ C ทั้งหมด หก ก้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นนาฬิกาปลุกได้ด้วยนะครับ เป็นถ่าน อันนี้ต้องลองไปศึกษาเอานะครับ มีช่อง backup นาฬิกา สี่ ก้อน เป็นถ่าน สอง เอ ด้านบนนี้นะครับ ก็คือใช้เป็นนาฬิกานะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องสวยนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ เครื่องสีขาวสวยเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบดูเสียบปลั๊กนะครับ ด้านหลังนะครับ เสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คือไฟบ้านเราเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกเพิ่มแสงหน้าปัดนะ ปิดแสงเพิ่มลำดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เป็นสนูตสำหรับ ตั้งปลุกนาฬิกาได้ด้วยนะครับ ขออนุญาตเปิดระดับหนึ่งเพราะว่ามันสะท้อนแสงเข้าโทรศัพท์ เปิดเครื่องครับนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่อง ใส่ CD CD รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับเนี่ยฮะ ขออนุญาตเปิดไฟให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะ CD รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวผมลอง Audio Edit ให้นะครับ ฟังก์ชันจะมี ปุ่ม power CD เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เทป Line in นะครับ อันนี้เมมคลื่น อันนี้พวกนาฬิกา แล้วก็เพิ่มแสงหน้าจอ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชัน CD แล้วก็ฟังก์ชันอัด นะครับ กด play นะครับ เวลาจะเล่น CD นะฮะ เวลาใส่แผ่นปุ๊บมันจะไม่ได้เล่นเลยนะ มันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะ CD นิ่งๆ เรากดคำว่า CD เนี่ยมันจะขึ้นโหลดนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อไป จะบอกว่า CD ไม่อ่านไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นโหลดนะครับ รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับตัวนี้นะฮะ แผ่นก๊อปแผ่นลอยก็อ่านนะ อันนี้เป็น volume ขึ้นลงก็คือเพิ่มเสียงนะครับ บวกลบ อันนี้เมมคลื่นโทรศัพท์นะครับสามคลื่นอ่าเมมคลื่นอ่าวิทยุโทษทีพูดผิด ฝั่งนี้จะเป็นหูฟังนะครับ Line in แล้วก็ไมค์มีช่องไมค์ด้วยนะครับ เสียบไมค์นี้เป็น volume สำหรับเพิ่มไมค์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดจาก CD ลงเทปนะครับ อันนี้ผมใส่ม้วนเปล่าเข้าไปแล้วนะฮะกด record นะครับ ค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า record นะ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ แต่เทปมันนี้จะเริ่มหมุนนะครับ เครื่องนี้อาจจาก CD ลงเทป อาจจากวิทยุลงเทป แล้วก็อาจจากอุปกรณ์ภายนอก ต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube ลงเทปผ่าน Line in ได้เลยนะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกได้เลยนะครับ ผ่านช่อง Line in
ฝากรอยยิ้มไว้
เสียงดีมากนะฮะตัวนี้นะครับ
เป็นกำลังใจให้เธอ คิดถึงอยู
พวกนี้เป็นฟังก์ชัน cd นะครับเนี่ยจะให้ดูตั้ง pause reverse อะไรเงี้ย
่เสมอ ให้เธอนั้นจงเข้า ใจ
นะครับ
ส่งรอยยิ้มหวานโลกนั้นช่างดูสดใส
จะรอดู track หรือดูเลขนะครับ
จะโกรธกันทำไม
อ่าเวลาหยุด record นะกด stop นะครับ
ให้หัวใจ
กด stop อีกรอบหนึ่งเพื่อ เดี๋ยวลองฟังนะครับกดตัวที่สามนี่จะเป็นโหมดเทปนะครับ แล้วก็มาด้านซ้าย stop กด play นะครับ
กำลังใจให้เธอ
นะฮะ อันนี้เปิดเทปนะครับ
คิดถึงอยู่เสมอ
ที่อัดจาก cd เมื่อกี้นะครับ
ให้เธอนั้นจงเข้าใจ
stop นะครับ ต่อไปโหมดวิทยุนะครับ กด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รับได้หมดนะครับ เมมขึ้นได้สาม channel นะครับ จูนขึ้นก็คือบวกลบตรงนี้นะครับ ปุ่มกอนะฮะมันจะมันจะ detect เองเมื่อเจอคลื่นนะนะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ กดอีกรอบหนึ่งเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม ถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดนะครับบ้านเรารับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ detect คลื่นนะครับเมื่อเจอคลื่นนะฮะ เมมคลื่นกดเลขสามค้างไว้ไง เนี่ยดังปืดไปเอาเมมสามนะครับ เมมคลื่นได้หมดนะฮะตรงนี้รับคลื่นดีมากนะครับ
ส่งผลวิจัยล่าสุด ช่วงแรกที่มนุษย์หยุด
กดเลขสองค้าง
หัวใจหยุดเต้นเนี่ย มนุษย์ยังรับรู้สิ่งรอบตัวได้
เนี่ยเมมสองนะครับเดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ
อืมจนถึงเรียกให้เรียกให้เขากลับร่างก็ได้เหมือนกัน
กด record รอบหนึ่งเนี่ยจะเริ่มอัดลงเทปนะครับเทปหมุนแล้วนะ
เฮ้ย อันนี้เป็นงานวิจัยที่
มันจะขึ้น
เล่าเรื่องประสบการณ์เปลี่ยนผ่านระหว่าง
คำว่า record ตรงนี้นะครับแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะนะครับ
การมีชีวิตและความตายเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยิน
ใช้ translate แปลได้หมดเลยนะครับพวกนี้นะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าใช้ไม่เป็นนะใช้ง่ายนะครับ
ดรแซมพาเนียกันแน่ๆนะคะ นี่ไม่เวลามันไม่ทันอ่ะ
หรือหรือมาดู
มันอีกนาทีเดียวเอางี้ดีกว่า
ที่ผมอัด YouTube
ยังไม่เล่าดีกว่าเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ
รีวิวตัวนี้ย้อนหลังก็ได้นะครับ
เอาไว้ <laughs> แล้วเรื่องนี้เรื่องมันน่าสนใจด้วย
กด stop นะครับ เทปนะฮะ
ดรแซมพาเนียเป็นแน่ๆนะคะ
นี่ฮะ ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
วิไม่เวลามันไม่ทันอ่ะ มันอีกนาทีเดียวเอางี้ดีกว่า ยังไม่เล่าดีกว่าเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ เอาไว้
ต่อไประบบ Line in นะครับ กดตัวสุดท้ายจะขึ้นคำว่า aux in นะครับ เราก็ต่อผ่านสาย aux ต่อตรงนี้นะครับรูตรงกลางถ้าตรงขวาจะเป็นไมค์นะครับ ถ้าตรงขวาจะเป็นไมค์นะฮะผมจะต่อจากเครื่องนี้นะฮะลูกค้าสามารถต่อจากโทรต่อจากโทรศัพท์นะฮะ เพื่อเปิด YouTube หรือว่าต่ออุปกรณ์ภายนอก iPod iPad ทุกอย่าง
ฟ้องร้องดำเนินคดีกันมาแล้ว นะคะ คุณจิรายุบอกว่าใช่ อันนี้จริงๆเต็มคาราเบลเลย
เพื่อเข้ามาอัดนะครับ
เป็นข้อพิพาทในการตรวจสอบทุจริตของผู้ข้าราชการกังฉิน
ที่เทปได้กด Record เหมือนเดิม เนี่ยเริ่ม Record นะครับ
ที่ตนเองเนี่ยทำมาตลอดยี่สิบปี
เทปหมุนนะครับ
ตัวเองทำงานรับใช้ต่อสู้กับพวกเผด็จการให้กับพรรคเพื่อไทยมา
อันนี้อาจจะเครื่องนี้นะครับลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์
สิบกว่าปี
ผ่านสายออกเข้ามา
ไม่คิดเลยว่าพรรคจะจัดเต็มคาราเบลกับตนเช่นนี้เหมือนกัน
ช่องนี้ได้เลย ฟังจากอุปกรณ์ภายนอกได้ต่อจากอุปกรณ์
ทำให้ต้องมาคิดค่ะ
บลูทูธก็ได้นะครับบลูทูธไร้สาย
มาคิดมากขึ้นในเรื่องของแนวทางการเมืองนับจากนี้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่ที่ให้ความเคารพนับถือของพรรค
กด stop ก็คือหยุด record แล้วมาฟังเทปนะครับ
ก็
กด play นะฮะ
พรรคจะจัดเต็มคาราเบลกับตนเช่นนี้เหมือนกัน
นี่ฮะ ที่อัดจากเครื่องนี้เมื่อกี้นะครับ
ทำให้ต้องมาคิดค่ะ มาคิดมากขึ้นในเรื่องของแนวทางการเมืองนับจากนี้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่ที่ให้ความเคารพ
อ่าต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะครับ กด play
นแต่ง
ใช้ปุ่มเดียวกันกับ
แม่ล้มป่วยแสนเศร้าใจจัง
cd นะครับ ทุกอย่างใช้ปุ่ม play stop play ปกติสกอซ้ายก็ขวานั่นคือตัวนี้นะครับ
ก็แก่ก็ยัง อย่าเสียงดังไล่น้ำตาม
ส่วนพวกนี้ next reverse cd นะ ฟังก์ชัน cd นะครับ
เป็นคือบ้าบ่มีเวลากับความหักความเตือนนั่งยืนฟองกรุงนอนได้บ่เต็ม ใจคนเข้มผ่านพบปัญหาท่านไปเจอมาต้องหลังคาผมกลุ่มเรื่องควบคุมมันแสนอัดอั้น
อันนี้โหมดเทปนะครับ ซี ดีเอ็ม พีสาม นะครับเอฟเอ็มเอเอ็มหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเทปใช้เต็มระบบ
ก็อย่าประสานนออยากบ่สวงเวลาอยู่ช่วงมันสายแค่บ่ทัน
Line in นะครับ
วิมานสูญสิ้นสลายช่างทำไม่ได้หนอชายรักเรา
นาฬิกานะครับ
แม่ก็ป่วยรอวันชาตินี้ไม่ผ่านพบกับความเหงา แม่จ้าแม่เป็นผู้แพ้แล้วลูกของเจ้า
หูหิ้วสภาพดีเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะสภาพสวยเลย
เมื่อก่อนแม่เคยเลี้ยงเรา ไม่มองไม่พองจนเศร้า บัดนี้เราเศร้าใจร้ายแรง
โอเคนะครับพอจบการรีวิวนะครับ ปิดเครื่องก็คือปิดเครื่องตัวนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ